สวัสดีจ้า มา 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 เลิกงานมาแล้วพี่น้อง พามากินก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บญวน ก๋วยจั๊บญวนแบบสำเร็จ แบบเป็นซองสำเร็จมา เฮาก็มาต้มเอา ใส่พริกพี่น้อง กินแซ่บๆ คือเก่า มื้อนี้ใส่หมู แล้วก็ใส่ฮอทดอกฝรั่ง มันจะคล้ายๆ บ่แม่นคล้ายๆ ดอก ใส่แทนเป็นหมูยอได้ โอ้ย ก๋วยจั๊บญวนเขาปรุงกินจั่งใด๋ เขาใส่น้ำส้มสายชูบ่ ฮึ ปรุงคือก๋วยเตี๋ยวได้บ่ <laughs> มันก็สิปรุงคือๆ กันแหละเนาะ นี่ใส่หมูตอนหนึ่ง หมูชิ้นหนึ่ง หมูที่เขาเฮ็ดสเต็กเนี่ยพี่น้อง ไอ้น่าก็เอามาหั่นนั่นหั่นใส่ มันก็จะติดกระดูกมานำเนาะ แล้วก็ใส่อันนี้แหละ นี่ แล้วมื้ออื่นจะต้องไปซื้อปลาแดกกับน้ำปลา เบิดแล้ว เบิดกินแล้ว ปลาแดกก็เบิดกินแล้ว ก็ใส่น้ำส้มบ่ ถ้าน้ำส้มหาย พ่อใหญ่บ่อยู่ กำลังสิกลับมาแหละ พ่อใหญ่ไปหาหมอฟัน เห็นโทรมาบอกอีนางว่าเดี๋ยวฉันกลับมาฮอดแล้ว ฉันสิให้เธอซอยอีหยังสักอย่างนี่แหละ รอละกลับมาก่อน บ่มีพงบ่มีผักหยังดอกพี่น้อง บ่ต้องหาถามหาผัก บ่มี <laughs> นี่จ้า แซ่บๆ เด้อ หอม หอมเจียว แซ่บๆ หิวข้าว ฮ้อน แคบหมู แซ่บอยู่ เส้นนุ่มลื่นดีมากเลย ต้องมีผักชีเนาะ ผักชีโรย ผักชีกับถั่วงอก ตั้งแต่มาอยู่นี่นะ ไปหาหมอฟันแค่เทื่อเดียว มันแพง หาหมออยู่นี่เนี่ย รัฐบาลเขายังซอยจ่ายเด้พี่น้อง เขาจ่ายเองส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งรัฐบาลซอยจ่าย แต่ไปหาหมอฟันนี่จ่ายเองเต็มๆ มันก็แพงมากด้วย ยังไปหาหมอฟันครั้งที่แล้วไปถอนฟันคุด ถอนเอาบ่ได้ผ่า มันถอนง่ายอยู่ เบิดไปจักพันโครนดูเนี่ย จำบ่ได้เพราะยายจ่าย คันมันบ่ปวดก็บ่ถอนดอก มันปวดแล้ว ปวดแล้วกินยาเซาปวดแล้วก็ไปถอน ตอนนั้นขึ้นมาเมืองนอกแล้ว ขึ้นมานอร์เวย์แล้ว ตอนอยู่ไทยมันบ่ปวด อีนางมีฟันคุดสี่ซี่ สี่เล่มเลย บนล่าง บนล่าง ถอนออกเบิดแล้วทั้งสี่เล่ม สามเล่มก่อนหน้านั้นทยอยถอน ก็มีผ่าแหน่ ถอนแหน่ แซ่บ น้ำซอสเขาให้มาเข้มข้นมากเลยพี่น้อง สิเติมน้ำ เติมน้ำใส่ตำบักหลายเลยเนี่ย ไปเติมน้ำใส่ตอนใส่ผักใส่หยังก็บ่จืด มีเรื่องหยังสิเล่าให้ฟัง มื้อนี้เฮ็ดงานโรงเรียน ช่วงประมาณพักเที่ยง อีนางก็เข้าไปทำความสะอาดห้องเนาะ แล้วทีนี้ทำเสร็จแล้ว อีนางสิเปิดประตูออกมา คือประตูมันเป็นกระจกนั่นล่ะ ก่อนที่อีนางสิเปิดประตูออกมา อีนางมองออกไปข้างนอกแล้ว บ่เห็นมีเด็กน้อยตามระเบียง ได้ยิน เห็นแต่เด็กน้อยก็พากันลงไปเล่นข้างล่างกันเบิดแล้วซี้นะ เพราะว่ามันพักเที่ยงเนาะ นางก็เลยดันประตูออกเพื่อที่จะเดินออกจั่งซี้นะ แล้วเด็กน้อยมันแล่นมาจากไสก็บ่รู้พี่น้อง มันแล่นมาจังหวะที่นางเปิดประตูออกไปพอดี แล้วมันแล่นน่ะ หน้ามันบ่ได้มองทาง หน้ามันมองไปข้างหลังจั่งซี้ แล้วมันก็แล่นไปข้างหน้า อีนางก็บ่เห็นว่าเด็กน้อยมันแล่นมา ก็เปิดประตูก็ปังจังๆ เลย แต่ว่าบ่แฮงดอก รู้สึกว่าขอบประตูอะจะมาจั่งซี้ จั่งซี้ของเด็กน้อยอะนะ โตเด็กน้อยนะ แต่ว่าเข่ามันไปโดน บอก โอ๊ย ตาย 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 กูตาย ใจตกตุ่มตะตุ่มเลยว่าซั่น เพราะว่ากฎหมายเด็กน้อยมันแฮงเนาะ อยู่ประเทศนอร์เวย์ อีนางก็ย้านเนาะ ย้านเลือดตกยางออก ย้านพ่อแม่เขามาเอาเรื่อง แต่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุนั่นแหละพี่น้อง พอชนปุ๊บ อีนางก็ตกใจ ตอนแรกอะ เด็กน้อยพอมาชนปุ๊บ มันก็บ่ได้มีท่าทีอิหยังดอก แล้วบัดทีนี้อีนาง ท่าทีนางตกใจตื่น ตกใจตื่นก็เลย เธอเป็นหยังบ่ เธอเป็นหยังบ่ เธอเจ็บตรงไหนบ่ เธอเจ็บตรงนั้นบ่ เธอเจ็บตรงนี้บ่ อีนางถามเนาะ ตกใจเนาะ อีนางก็ตกใจ บัดทีนี้พอมันเห็นเฮาตกใจ มันก็เลยไห้ มันไห้ในชนิดที่แบบว่าบ่มีน้ำตาพี่น้อง มันไห้แบบบ่มีน้ำตา แต่ว่าอีนางบ่ได้สนใจ บ่ได้โฟกัส ณ ตรงนั้น อีนางโฟกัสตรงที่ว่า ตาย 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 กูตาย กูเฮ็ดลูกเขาเจ็บ <laughs> ตาย ตาย ตายแล้ว กูตาย กูเฮ็ดลูกเขาเจ็บ กูเฮ็ดเด็กน้อยนักเรียนเจ็บ เออ เข้าใจอยู่ว่าเด็กน้อยอะ ป.1 ป.2 น่ะมันมึน แต่ว่ามันแล่นมันก็บ่มองทางพี่น้อง ส่วนอีนางก็บ่เห็นว่าเด็กน้อยมันแล่นมา ก็เลยผลักประตูออกไป บอก โอ้ย ตอนแรกมันก็ พอบัดทีนี้สักพักนึงมันลงไปชักดิ้นชักงออยู่ข้างล่าง ดูตรงพื้น อีนางก็ตกใจไปใหญ่เลยบัดทีนี้ได้ เธอเจ็บตรงไหน อีนางก็พยายามจับเข่า พยายามที่จะพยุงมันขึ้นมา สักพักหนึ่งครูเดินมา ครูเดินมา อีนางก็เลยพยุงเด็กน้อยไปหาครู ไปหาคุณครู คุณครูก็ถามว่าเกิดหยังขึ้น อีนางก็บอกว่าฉันเปิดประตูแล้วเด็กน้อยมันแล่นตำ คุณครูว่าจั่งใดฮู้บ่ Det går bra, det går bra, gå och leka, det går bra ก็คือคุณครูบอกว่า บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ไปเล่น แค่นั้นแหละ เด็กน้อยเซาไห้แล่นไปเล่นเสย เอ้า <laughs> ปล่อยให้อีนางยืนงง เอ้า ตะกี้มันยังชักดิ้นชักงออยู่เลย ตอนนี้มันแล่นไปแล้ว บอก อุ้ย เกือบซวยว่ะ แต่มันก็บ่ได้เป็นปัญหาหยังใหญ่ดอก มันเป็นอุบัติเหตุเนาะ เฮาก็บ่ได้ตั้งใจ แล่นเล่นเสยเด็กน้อยคนนั้น น่าตกใจแทบตาย แซ่บ